สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆนะคะเจอกันอีกแล้วเนาะนะคลิปนี้ค่ะ น้ามีมีดสำหรับพกพานะคะ ทุกท่านนะคะ เป็นมีดหลวงพ่อเดิมและหลวงพ่อรุ่งนะคะ ทุกท่านนะคะมารับชมมีดเล่มที่1เนาะนะคะ อันนี้ด้ามรวมฝักนี้6 นิ้วครึ่งนะคะ ทุกท่าน6 นิ้วครึ่งเนาะด้ามงาฝักไม้นะคะ ทุกท่านเฉพาะใบ3 นิ้วเนาะนะคะ เฉพาะใบ3 นิ้วนะคะ ทุกท่านนะคะมีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมีความสวยงามมากๆเลยนะคะ ทุกท่านนะคะ งาช้างก็ฉ่ำนะคะ ทุกท่านนะคะอันนี้เป็นมีดทรงขุดว่านนะคะ ทุกท่านเป็นมีดทรงขุดว่านนะคะ เป็นมีดทรงขุดว่านนะคะ ทุกท่านนะคะสมัยก่อนก็จะนิยมนะคะ ทำสมุนไพรนะคะ ใช้เองนะคะรักษา แบบชาวบ้านเนาะนะคะหลวงพ่อท่านก็จะมีว่านนะคะ ทุกท่านมีว่านมีสมุนไพรนะคะ ที่เอามารักษาคนหรือว่าญาติโยมท่านจะมีนะคะ ทุกท่านค่ะ เพราะว่าลูกศิษย์ลูกหาเนาะนะคะเขาสมัยก่อนก็ ห่างไกลความเจริญนะคะ ทุกท่านนะคะก็จะมีมีดขุดว่านทำมีดขุดว่านออกมานะคะ ทุกท่านที่ไป หาว่านแล้วก็ จะไปหาว่านตามป่าตามเขานะคะ แล้วก็จะมีมีดเล่มนี้นะคะ มีดทรงขุดว่านนี่ค่ะ นะคะ เพราะว่าพกไปไหนมาไหนนะป้องกันนะคะ สัตว์ที่มีพิษต่างๆ หรือว่าลมพัดลมเพคุณไสยนะคะ หรือสิ่งที่ไม่ดีเนาะนะคะ ป้องกันปกปักรักษานะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เวลาไปเห็นว่านที่ จะเป็นคนแก่เนาะที่ทำสมุนไพรหรือว่าทำยาต้มนะคะ เป็นยาลูกกลอนเนาะนะคะ ท่านก็จะเอาไปนะคะ ตั้งนะโมสามจบท่านก็จะเอาไปวงกลมตรงที่โคนว่านนะคะทำพิธีขอว่านนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่ามีเทวดารักษาอยู่ต้องขอขมาเขาต้องขอนะคะ ต้องขอว่านที่จะเอามาทำรักษาคนนะคะ เป็นตัวว่านจะได้ไม่ห่างหายไปไหน เขาว่าอย่างนั้นนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นมีดขุดว่านออกมานะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ก็เป็นด้ามงาฝักไม้นะคะเนี่ยค่ะ อันนี้เล่มที่2นี้ก็จะเป็นนะคะด้ามงานะคะ ฝักไม้เช่นกันนะคะ ทุกท่านนะคะเป็นมีดหลวงพ่อกวยท่านนะคะนะคะเป็นยันการ์ตูนนะคะทุกท่านนะคะ ลงยันไว้เต็มเลยนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ตรงฝักนี้เนาะเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นด้ามงาฝักไม้นะคะ ทุกท่านมีดเล็กๆสำหรับพกพานะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เล็กๆสำหรับพกพาด้ามรวมฝัก7 นิ้ว เฉพาะใบ4 นิ้วนะคะ ทุกท่านเป็นมีดหลวงพ่อกวยท่านนะคะ ทุกท่านนะคะ เป็นมีดหลวงพ่อกวยนะคะ เป็นลายนาคเกี้ยวนาคสมพงษ์นะคะนาคสมพงษ์ณเมตตามหานิยมนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะเป็น ฝีมือช่างสอนนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะลงพระคาถาอาคมนะคะ ทุกท่านลงจานลอยจานไว้เต็มเลยนะคะเนี่ยค่ะ สำหรับเล็กๆนะคะสำหรับพกพานะคะ ทุกท่านสำหรับพกพาไม่ว่าท่านหญิงท่านชายนะคะ ทุกท่านนะคะ พกพานะคะเวลาเดินทางไปไหนมาไหนเนาะนะคะ ให้ท่านปกปักรักษาป้องกันภัยนะคะ ทุกท่านนะคะ มารับชมเล่มนี้อีกนะคะด้ามรวมฝัก9นิ้วครึ่งเฉพาะใบ5นิ้วเนาะนี่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นงาช้างนะคะ ทุกท่านนะคะ เป็นงาไทยนะคะ ทุกท่านเป็นงาไทยนี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นลื่นๆนะคะเป็นไม่ได้เป็นหยักนะคะแต่ไม่รู้ว่า ตอนก่อนเขาทำยังไงนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ตรงนี้นี่เป็นงาไทยค่ะทุกท่านเนี่ยค่ะ แน่นนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะแน่นหนาแล้วก็เป็นงาที่แบบว่า แน่นมากๆแล้วก็สวยค่ะแต่เป็นงาไทยค่ะเป็น งาตัวเมียนะคะทุกท่านเป็นงาตัวเมียเนาะนะคะถ้าเป็นออกสีขาวๆก็จะเป็นงาตัวเมียนะคะนะคะ นะคะลายน้องสิงห์นะคะ ลายน้องสิงห์นะคะทุกท่านเนี่ยค่ะณเมตตามหานิยมเนาะนะคะ นะคะ นี่ค่ะร่องเลือดกระหนกดอกไม้นี่ก็สวยงามมากๆเลยนะคะทุกท่านนะคะกระดูกงูนะคะ สันมีดหนานะคะเล่มนี้มีดหนานะคะทุกท่านเลยค่ะ นี่ค่ะข้างก็เก่าเดิมๆนะคะทุกท่านเลยค่ะ ถ้าท่านใดสนใจทักทายมาหาน้ำได้นะคะเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะคะ 0813356928 นะคะทุกท่านนะคะ หรือว่า add ไลน์มาหาน้ำก็ได้นะคะทุกท่านนะคะเรามารับชมมีดหลวงพ่อรุ่งนะคะ มีดหลวงพ่อรุ่งนะคะด้ามรวมฝัก12นิ้วเฉพาะใบก็7นิ้วเนาะนะคะ นี่ค่ะเป็นมีดหลวงพ่อรุ่งท่านนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ ก็จะมีความเก่านะคะเก่าเดิมๆนะคะเป็นมีดเก่าเก็บนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นมีดเก่าเก็บเป็นมีด ด้ามไม้นะคะด้ามไม้ฝักไม้เนาะรัดด้วยอลูมิเนียมนะคะตรงนี้เขาจะรัดไว้เพื่อความแน่นหนานะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ รัดไว้เพื่อความแน่นหนาเนาะหวายนี่ค่ะทุกท่านเนี่ยค่ะก็จะมีเจาะแล้วอัดตรงนี้นะคะทุกท่านเนี่ยค่ะสมัยก่อนนะคะ นี่ค่ะภูมิปัญญาปู่ย่าตาทวดของเรานะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ ด้ามรวมฝัก12นิ้วค่ะเฉพาะใบก็7นิ้วค่ะเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นไม้นะคะเก่าแตก จะแตกจะร้าวเป็นธรรมดาเนาะนะคะเป็นอายุนี่ 80-90 ปีขึ้นไปแล้วนะคะประมาณแบบ ไม้นี่ 70-80 ปีถ้าอยู่ตามร่มนะคะไม่ได้ตากแดดตากฝนนี่เขาก็จะอยู่นะคะคงที่ที่ยังสวยงามนะคะยังเดิมๆนะคะทุกท่านค่ะแต่มีดเล่มนี้ผ่านการใช้งานมานะคะทุกท่านนะคะ ก็จะฝืดนิดนึงนะคะทุกท่านนะคะก็จะฝืดนิดนึงนะคะ ก็ใบมีดเขาจะหนาแล้วค่ะตรงนี้เขารัดหวายไว้เพื่อความแน่นหนาเนาะเพื่อความให้แข็งแรงขึ้นมานะคะทุกท่านนะคะ นี่ค่ะใบมีดเขาหนามากๆเลยนะคะทุกท่านนะคะ สวยงามมากๆเลย ตรงนี้จะมีตะกรุดฝังนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ หนึ่งดอกนะคะนี่ค่ะ ตรงนี้นะคะ ทุกท่านเลยค่ะ มีตะกรุดฝังหนึ่งดอกนะคะ ทุกท่านเนี่ยกลมๆตรงนี้นะคะนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็รอย นี่ค่ะจานรอยจานลงไปแล้วก็ ตะกรุดฝังนะคะ1 2 3 4 5 6 7 7ดอกใช่ไหมคะนะคะ1 2 3 4 4ตรงนี้นะคะ เงิน5 6 7 8 8ดอกนะคะ ทุกท่าน8ดอกเนาะนะคะ8ดอกนะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะรอย เล็บจิก เปลวเพลิงเล็บจิกคว่ำหงายนะคะ ทุกท่านมีร่องเลือดมีกระหนกเป็นเปลวเพลิงตรงนี้ด้วยนะคะคล้ายกระหนกดอกไม้เลยนะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ สันมีดก็จะหนานะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ นี่ค่ะข้างก็เก่าเดิมๆนะคะนะคะ นี่ค่ะมีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะคะ สวยงามมากๆเลยมีดเล่มนี้นะคะ ผ่านการใช้งานมายาวนานตั้งแต่ปู่ย่าตาทวดของเราแล้วเนาะนะคะ นะคะ ตรงนี้ก็จะฝังตะกรุดนะคะ ทุกท่านถ้ามองอย่างนี้จะไม่ค่อยเห็นถ้ามองข้างๆนี้นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะเขาจะฝังไว้ตรงในนี้เลยนะคะ ตรงข้างนะคะ ทุกท่านนะคะ ฝังไว้ตรงข้างเลยนะคะ ทุกท่านนะคะ มีดสำหรับพกพานะคะ ยังไม่ถึงกับเป็นควานช้างนะคะ ถ้าเป็นควานช้างก็15 นิ้วขึ้นนะคะ แต่อันนี้เป็นมีดสำหรับยังพกพาเนาะนะคะ ใส่กระเป๋าเป้กระเป๋าเดินทาง กระเป๋าตะพายได้นะคะ เวลาเราเดินทางไปไหนมาไหนเนาะนะคะ ถ้าอาราธนาศีลตั้งนะโมสามจบนะคะ ทุกท่านนะคะ ให้ท่านปกปักรักษาป้องกันภัยเนาะนะคะ ไปไหนมาไหนปลอดภัยแคล้วคลาดนะคะ ทุกท่านนะคะ ให้ท่านแบบว่า ระลึกถึงท่านนะคะระลึกถึงพ่อเดิมหลวงพ่อรุ่งนะคะหลวงพ่อกล้วยนะคะ ทุกท่านนะคะ ครูบาอาจารย์นะคะ ทุกท่านนะคะ มีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมีความแบบว่า พุทธคุณของท่านนะคะ ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังพุทธคุณสูงมากๆนะคะ ทุกท่านนะคะ ครูบาอาจารย์นะคะ ทุกท่านนะคะเป็น คนเคารพนับถือมากๆเลยนะคะ ทุกท่านเป็นครูบาอาจารย์ที่ วิชาอาคมนะคะ ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆนะคะ ทุกท่านนะคะ สุดท้ายนี้น้ำก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะ